พี่พีทพี่พีท น่ารักเกินปุยมุย
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องข้าวหอมชาแนล ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
พบคนอ้อนแฟนแล้วหนึ่ง แก้มบุ๋มปรียาดา พีทกันตพร หวานไม่มีพัก เป็นคู่แตกต่างที่ลงตัวนะคะสำหรับคู่ของนักแสดงสาวแก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาชัย กับหนุ่มนักธุรกิจพีทกันตพรหานพาณิชย์ทายาทโรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง เรียกว่าเป็นคู่รักแห่งปีนะคะ ที่มีแฟนด้อมแก้มพีทจำนวนมาก ที่อยากเห็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของพวกเขานะคะ ที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักหวานปนอบอุ่นชวนให้ยิ้มตามออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด อย่างล่าสุดนะคะ แฟนสาวแก้มบุ๋มเนี่ยก็ได้ออกมาไลฟ์สดขายของระหว่างที่ไลฟ์นะคะ ก็ได้โทรฟ้องพี่พีทนะคะว่ามีคนคิดไม่ซื่อแหมแหมแหมพบคนอ้อนแฟนแล้วหนึ่ง เรียกว่าคลั่งรักไม่มีแผ่วเลยจริงๆค่ะท่านผู้ชม เรานะคะไปชมคลิปความน่ารักของพวกเขากันค่ะ
ชอบปากน้องบุ๋มอืมใช่ไหมคุณพี่หนูก็ชอบ แม่บอกว่าวันนั้นไปกินอะไรนะบาร์บีคอนแม่บอกว่าแม่อยากกินของร้อนไม่เป็นไรหนูมีฟิลเลอร์เหลืออยู่ที่
เดี๋ยวมันได้
คลินิกอีกไม่เป็นไรเลย ไม่ต้องกลัวเลยหนูจะเติมใหม่ได้ แล้วแม่บอกว่าอะไรฉันต้องเติมบ้างละ พี่พีชเขารู้ทุกอย่างพี่พีชไม่แต่คนคิดไม่ซื่อที่นี่อ่ะพี่พีช
เสร็จแล้วค่ะ
พี่พีช
กำลังกลับคนเยอะมาก
โอ้เขาไม่ได้ฟังเรื่องไง
จ๋า เสร็จ
พี่พีชพี่พีชเปิดไฟแล้ว
สั่งหนึ่งพันโอ้ แม่ไปไหนคะ
พี่พีชเปิดไฟ
อ่า
คุณผู้หญิงไม่อยู่ ติดไหมคะ
ไหนไหนทักทายคนหน่อย
คุณบุ๋มติดไหม พี่เขาบอกว่าแปดแปดถึงสิบสองชั่วโมงนะคะทุกคน แต่ว่าพี่ก็ฉีดไปแล้วเมื่อวานนี้หอมมาก
เราไม่มีสัญญาณอยู่นะ
จนถึงเย็น
เออ
ฉีดไปตลาดสดก็คือกลิ่นติดทนนานค่ะ
พี่พีชค้างอ่ะ
ไม่ติดกลิ่นหมูปิ้งไก่ย่างมาแน่นอน
ใช่
นี่ พี่พีมีแต่คนแทงข้างหลังหนู เป็นคนแพ้กลิ่นน้ำหอมฉุนๆได้เลยได้เลยอันนี้ได้ไม่เวียนหัวแน่นอนเพราะถ้าฉันถ้าน้ำหอมกลิ่นที่มันเวียนหัวฉันเวียนหัวแล้วตอนเนี้ย เพราะฉันเป็นคนที่
เนาะ มันสิบสี่กลิ่นนะ
แอบแพ้กลิ่นน้ำหอมอยู่
ใช่
เอ้ยพี่พีชทักทายคนแล้ว
บายบายค่ะ
โอเค
โอ้โหไม่ค่ะ น่ารัก
บาย
ไปแล้ว
เวลาฟังเขาพูดจบด้วยนะ เฮ้ยเราเสียมารยาทไหมเราโทรไปบอกเขาใหม่ไหม
หืม
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องข้าวหอมชาแนล ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ